เทศบาลเมืองตาคลีขอเชิญร่วมทำบุญตักบาตรเนื่องในวาระวันขึ้นปีใหม่ ต้อนรับปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เพื่อเป็นสิริมงคลแก่พี่น้องประชาชนชาวตาคลีทุกท่าน โดยขอเรียนเชิญทุกท่านร่วมทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งแด่พระภิกษุสงฆ์และสามเณร เนื่องในวันขึ้นปีใหม่ วันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ณ บริเวณสวนสาธารณะสระทะเล เริ่มงานตั้งแต่เวลา เจ็ดนาฬิกา เวลา แปดนาฬิกาพระภิกษุสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์ หลังจากนั้นเริ่มทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งร่วมกัน และด้วยในปีนี้การจัดงานทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง เนื่องในวันขึ้นปีใหม่ ได้กำหนดจัดณบริเวณสวนสาธารณะสระทะเลดังเช่นทุกปีที่ผ่านมา จึงขอประชาสัมพันธ์มายังที่เคารพรักทุกท่าน และในโอกาสนี้ เทศบาลมีรถบริการรับส่ง ผู้ที่จะไปร่วมทำบุญปีใหม่จำนวน สอง จุดคือ บริเวณหน้าสำนักงานเทศบาลเมืองตาคลี และบริเวณวงเวียนหลังสถานีรถไฟบ้านตาคลี โดยรถบริการรับส่งตั้งแต่เวลา หกนาฬิกาสามสิบนาที เทศบาลเมืองตาคลีจึงขอเรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติ และพ่อแม่พี่น้องชาวตาคลีที่เคารพรักทุกท่าน ไปร่วมทำบุญตักบาตรเพื่อต้อนรับปีพุทธศักราชใหม่ เพื่อเป็นสิริมงคลแก่ชีวิต พร้อมญาติมิตร และบุคคลอันเป็นที่เคารพรักทุกท่านค่ะ
รวมจิตรวมใจทำบุญร่วมกัน ทำบุญกันตามประเพณีกุศลราศีมาเจอเชิญกัน พี่น้องร่วมชาติเดียวกัน
พี่น้องร่วมชาติเดียวกัน
ขอให้สุขสันต์ทั่วกันเอ้ยเอ้ยน้อยทิ้งกันน้อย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 ทิ้งนางน้อย